สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ได้รับการสนับสนุนรถห้องสมุดเคลื่อนที่ จากองค์กรยูนิเซฟแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะ ในด้านการอ่านออกเขียนได้ให้กับเด็กนักเรียนข้ามชาติ เด็กนักเรียนชายขอบที่ห่างไกลความเจริญ การเข้าถึงสื่อและเทคโนโลยีที่ค่อนข้างมีจำกัด ตลอดจนผู้ที่สนใจ ผู้ปกครองครูบุคลากร ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และสืบค้นข้อมูลการเรียนรู้ที่กว้างขึ้น รวมไปถึงสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี ผ่านแอปพลิเคชัน แท็บเล็ต และเครื่องมือสำหรับการสืบเสาะแสวงหาความรู้การเรียนรู้ตลอดเวลา ซึ่งไม่จำเป็นต้องเรียนภายในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว แต่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในทุกสถานที่ เพียงแค่ศึกษาจากหนังสือที่ตนเองสนใจในรถห้องสมุดเคลื่อนที่ รวมไปถึงการใช้แท็บเล็ต การใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อการเรียนรู้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในส่วนที่ยังไม่เข้าใจ โดยไม่จำเป็นต้องรอความรู้จากครูเพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเองอีกรูปแบบหนึ่ง คุณครูจะเป็นผู้ควบคุมดูแลการเข้าถึงข้อมูลและการเรียนรู้ของเด็กนักเรียน โดยแต่ละโรงเรียนมีรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่แตกต่างกันออกไปตามบริบทของสถานศึกษา และศักยภาพการเรียนรู้ของเด็ก แต่มีจุดประสงค์ในการจัดกิจกรรมร่วมกันคือ มุ่งเน้นและพัฒนาเด็กให้อ่านออก เขียนได้ สื่อสารเป็น มีความกล้าแสดงออก คิดเป็นและมีคุณธรรม รวมไปถึงเท่าทันเทคโนโลยี ตัวอย่างการใช้รถห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับโรงเรียนในเครือข่ายจำนวน 15 โรงเรียน และ 5 ศูนย์การเรียนรู้ 1. โรงเรียนบ้านป่าบง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มุ่งเน้นกิจกรรมรักการอ่าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน มีการเปิดโลกกว้างเกี่ยวกับการเรียนอ่านที่แปลกใหม่ เพื่อให้นักเรียนเปลี่ยนบรรยากาศในการอ่าน ซึ่งมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. เล่านิทาน 2. การเล่าเรื่องจากหนังสือ 3. การแนะนำหนังสือ 4. การสนทนาเกี่ยวกับหนังสือ 5. การโต้วาทีเกี่ยวกับหนังสือ 6. การจัดนิทรรศการ 7. เกมแข่งขันเกี่ยวกับหนังสือ หรือการตอบคำถามทายคำถาม 8. มีสมุดบันทึกรักการอ่านที่ตรวจโดยคุณครูที่ให้คะแนนเช่นสติกเกอร์หรือตราปั้ม 9. นักเรียนอ่านหนังสือจากรถห้องสมุดเคลื่อนที่ 10. สรุปความรู้จากการอ่าน 11. การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในด้านการสื่อสอดแสวงหาความรู้และพัฒนาความรู้ได้อย่างกว้างขวาง เท่าทันเหตุการณ์ในปัจจุบัน 2. ศูนย์การเรียนรู้บ้านหล่ายฝาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นศูนย์การเตรียมความพร้อมที่มีเด็กข้ามชาติเข้ามาเรียน 100% ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ติดตามมากับผู้ปกครองที่เป็นแรงงานข้ามชาติ และมักประสบกับปัญหาในด้านการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน ทางศูนย์การเตรียมความพร้อมจึงมุ่งเน้นพัฒนาทักษะในด้านการสื่อสาร การพูดมากกว่าการเขียนและการอ่าน โดยจะมีการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมการเล่านิทานจากหนังสือในรถโมบาย เช่น การเล่านิทานจากหุ่นมือ แนะนำตัวละครในนิทานแต่ละเรื่อง การแสดงบทบาทสมมุติในนิทาน จับใจความสำคัญของนิทานใครทำอะไรที่ไหน อย่างไร โดยครูเป็นผู้ดำเนินการ 2. การจัดกิจกรรมภาษาจากรถห้องสมุดเคลื่อนที่เช่น การแลกเปลี่ยนภาษาถิ่นของนักเรียนจากหนังสือในรถโมบาย โดยมีนักเรียนแต่ละเผ่าเป็นตัวแทนในการพูดแลกเปลี่ยน 3. เปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกหนังสือที่ตนเองสนใจ เช่น นำหนังสือที่เด็กสนใจมาเล่าและอธิบายเกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้น 4. ให้เด็กระบายสีจากการใช้รถห้องสมุดเคลื่อนที่ 5. การให้ชุมชนและผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม และศึกษาหาความรู้จากรถห้องสมุดเคลื่อนที่ ซึ่งในกิจกรรมนี้ทางศูนย์การเตรียมความพร้อมจะนำรถห้องสมุดเข้าไปให้บริการตามหมู่บ้านที่มีเด็กอาศัยอยู่หรือศูนย์กลางของหมู่บ้าน โดยจะมีเด็กนักเรียนเข้ามาช่วยเหลือทางด้านผู้ปกครองที่สนใจ และได้เข้ามาศึกษา เพื่อกระตุ้น และส่งเสริมพัฒนาทักษะการสื่อสารการอ่านของเด็กไปพร้อมๆกัน